สวัสดีครับผมต่อจากคลิป อี พี สี่ทับสองนะครับเมื่อกี้ อี พี สี่ทับหนึ่งนะครับรอบนี้ครับเราจะมาดูซึ่งถ้าคนที่ดู อี พี สี่ทับหนึ่งนะครับก็จะรู้ว่าเพื่อนผมมันตั้งคำถามกับผมมาว่างั้นขอถามกลับหน่อยซึ่งผมตั้งคำถามกับมันว่าอ่าทำไมผู้ชายต้องชอบผู้หญิงนมใหญ่อ่ะคราวนี้มันเลยตั้งคำถามผมกลับว่าทำไม ทำไมมึงชักว่าวไวจัง ฮ่าฮ่าเออใช่ใช่กูเห็นอยู่ซึ่งมันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับผมมันจะรู้ได้ไงว่าผมทำอะไรอ่ะคราวนี้มันบอกว่าวันละสองรอบใช่ป่ะที่กูเห็นมาคราวนี้มันบอกว่าใช่แล้วเพื่อนนั่ง นั่งดูหนังเอวีซึ่งกูไม่เกี่ยวเลยมันบอกว่าในห้องเรียนซึ่งโรงเรียนห้ามเอาโทรศัพท์ไปไอโอมนี่ใช้ได้ดูมันทำซึ่งกูไม่เกี่ยวอะไรเลย นี่ครับหนึ่งโรงเรียนห้ามเอาโทรศัพท์ไป สองมึงไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับกูอ่า นี่คือสิ่งที่ผมตอบกลับไปนะครับซึ่งผมเป็นคนมีเหตุผลมากเหตุผลมากๆเห็นไหมครับมันออกมาในห้องเรียนซึ่งโรงเรียนห้ามเอาโทรศัพท์ไปนะครับส่วนมันออกมาวันละสองรอบมึงรู้ได้ไงอยู่บ้านเดียวกูเหรอถ้ามึงรู้ว่ากูชักขนาดนี้แสดงว่ามึงก็ต้องทำนี่ไง เนี่ย นี่ครับผมเป็นคนมีเหตุผลครับนะ <laughs> วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะเนี่ยมันจะชอบเล่นแบบนี้ครับวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะ วันไหนเห็นไหมคือพวกนี้มันจะเล่นเล่นผมไม่ได้เว้ยแต่ซึ่ง ไอ้พวกกระจอกมันก็อย่างเงี้ยแหละมันจะไม่ได้กินผมนะครับก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเหตุผลนะครับอะไรวะ กูมีพยาน นี่กูมีพยานหยองจัดวินเราพอดีกว่าจะหน้าตะรู้อยู่แก่ใจอ๋อมันหมายถึงว่าเออคนเราน่าจะรู้อยู่แก่ใจคือผมน่าจะรู้อยู่แก่ใจซึ่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับกู เดี๋ยวเราจะพิมพ์ตอบกลับไปครับ กูไม่ใช่มึงหยองมิน <laughs> นี่ครับเราเป็นคนที่ อย่าอย่าเอาเราเป็นเหมารวมอ่าจำไว้จำไว้เด็กๆจำไว้นะครับข้อคิดนี้ก็คือ ชั่วได้อยู่ที่ใจดีได้อยู่ข้างนอกอย่าให้ใครเห็นเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นปมด้อยนะครับซึ่งกูไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนั่งเลยนะฮะ อันนี้คือเล่นๆนะครับก็ นี่คือคำถามที่ผมตอบไปผมตอบแบบมีเหตุผล ทำไมไม่ยอมรับมึงรู้ได้ยังไง ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคืออันนี้ผมเป็นสี่ทับสองคือ อี พี ซี ยู แต่ทับสองนี่ครับผมตอบคำถามแล้วอ่างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Facebook ผมชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู สักครู่นี่นะครับ นี่ ไงไงร้อย <laughs> อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ